สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันที่ สองร้อยนะครับ สิบสี่ แล้วนะครับ วันที่ สองร้อยสิบสี่ เนี่ยเมื่อวานนี้ผมได้แชร์นะครับ เกี่ยวกับ เอ่อ การสร้างสมองเงินล้านนะครับ ซึ่งผมตั้งเป้าแบบนั้นนะครับ และแน่นอนฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้มีสมองเงินล้านนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำมันให้ได้นะครับ ทีนี้ผมได้แชร์ไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับ ก็ผมกำลังจะเดินทางไปสู่สมองเงินล้านนะครับ สมองเงินล้านต้องทำความเข้าใจนะฮะ เพราะผมตั้งเป้าหนึ่งล้าน อ่า หนึ่งล้านต่อเดือนนะครับ คือหาเงินให้ได้หนึ่งล้าน เอ่อ ในทุกๆเดือนนะครับ ไม่ใช่ปีละหนึ่งล้านนะครับ หรือว่าไม่ใช่สิบปีหนึ่งล้านนะครับ อ่า ตัวเลขนี้เป็นตัวสำคัญนะครับ ที่เราจะกำหนดทิศทางเป้าหมายของเรานะครับ ทีนี้ อ่า สิ่งสำคัญเลยนะครับ ในการก้าวไปสู่การเป็นสมองเงินล้านนะครับ คือนะฮะ ก้าวแรกเลยนะครับ อ่า แน่นอนเราปรับ ปรับ mindset ปรับอะไรแล้วนะครับ คือการหาโฟกัสให้เจอนะครับ หาโฟกัสให้เจอนะครับว่าวิธีการที่เราจะก้าวไปสู่เงินล้านได้นะครับ เราจะใช้วิธีไหนใช้เป้าไหนนะครับ มีหลายๆวิธีนะครับ ที่จะทำให้เรามีเงินล้านได้นะครับ แม้กระทั่งน้ำพริกนะ ขายน้ำพริกถ้วยเล็กๆนะครับ ก็ไปสู่เงินล้านได้นะครับ หรือแม้กระทั่งร้านกาแฟอ่ะ ร้านกาแฟที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับ นะ ก็ทำให้ไปเงินล้านได้เหมือนกันนะครับ มีทั้งสองแบบนะครับ เราเคยเห็นคนที่ขายน้ำพริกตามท้องตลาดนะ ซึ่งไม่มีวันได้สัมผัสเงินล้าน เคยเห็นใช่ไหมครับ แล้วก็เคยเห็นคนที่ขายน้ำพริกที่ขับรถเบนซ์ เราก็เคยเห็นใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ขาย เอ่อ สาหร่ายทอดนะครับ เถ้าแก่น้อยนะฮะ อายุน้อยร้อยล้านก็เคยเห็นแล้วนะครับ และคนที่ขายสาหร่ายทอดอยู่ข้างถนน เราก็เคยเห็นแล้วนะครับ อะไรที่ทำให้สอง สองคนนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ คืออย่างแรกเลยนะฮะ เป้าหมายใช่ และมีโฟกัสที่ชัดเจนนะครับ วันนี้ผมพูดถึงเรื่องโฟกัสที่ชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ต้นทุนของเรานะครับ ทุนห้าประการที่ผมได้แชร์ไว้นะครับ ทุนห้าประการเนี่ย ถ้าเราเอาทุนห้าประการเนี่ยไปพุ่งใส่ เป้าหมายใดสักอย่างหนึ่งนะครับ มันก็จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าการที่เอาเป้าหมายทั้งห้าประการนะครับ กระจายออกไปในเป้าหมายที่ต่างกันนะครับ ตรงนี้เองนะครับ เป็นสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วก็ เศรษฐีหลายๆคนนะครับ เน้นย้ำสำคัญคือเป้าหมายโฟกัสที่ชัดเจนนั่นเองนะครับ ผม เอ่อ เราจะมาดูว่าเราจะปรับเป้าหมายที่ชัดเจนได้อย่างไรโดยการหาเป้าหมายที่ สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะครับ หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ เลือกเอานะครับว่าเราจะเป็นอะไรแล้วทุ่มไปกับ สิ่งนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วง Body Slam ใช่ไหมฮะ วง Body Slam นะครับ ทุ่ม เอาเวลานะครับ เอาความรู้ เอากำลังนะครับ เอา connection ทุกอย่างนะครับ ทุ่มให้กับทำเพลง การทำเพลงนะฮะ จนประสบความสำเร็จเป็นต้นนะครับ นั่นแหละฮะ คือการปรับโฟกัสนะครับ และวันนี้เองนะฮะ ผมได้ปรับโฟกัสของผมแล้วนะฮะ คือผมเริ่ม ตัดบางอย่างนะครับ ตัดบางอย่าง แล้วก็เพื่อที่จะทุ่มให้กับสิ่งสำคัญนะ เพื่อที่จะได้ เงินล้านให้ได้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวก็ตามดูกันไปนะฮะ ว่าผมจะมาแชร์ เคล็ดลับเรื่อยๆนะครับ เหมือนที่เคยทำอสังหาเนาะ สำหรับคนที่ใจร้อนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาโชว์ความสำเร็จให้ดูนะฮะ แต่ว่าผมมาโชว์กระบวนการแล้วล้มลุกคลุกคลานให้ดูนะครับ ตลอด สองร้อย วันที่ผ่านมานะครับ แล้วอะไรดีนะฮะ เพื่อนๆก็เอาไปทำนะครับ อะไรไม่ดีผมก็จะบอกนะครับ แล้วก็อย่าไปทำตาม โอเคฮะ วันนี้นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ หาโฟกัสที่ชัดเจน โอเค อ่ะ เอางี้แล้วกัน ผมจะสรุปเรื่องโฟกัสที่ชัดเจนนะฮะ เอาง่ายๆ ทุนเรื่องเวลานะครับ ทุนเรื่องเวลาอย่าง อย่างเดียวเลย ถ้าเรามีเวลาวันละ ห้า ชั่วโมงต่อวันนะฮะ วันละ ห้า ชั่วโมงต่อวัน แล้ว แต่ว่าเราทำ ห้า อย่างเลยอ่ะ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สอง อย่างที่สาม อย่างที่สี่ อย่างที่ห้าเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้ ห้า อย่างใช่ไหม แต่ว่าในระดับที่เท่าๆกันนะ เท่าๆกันแบบเตี้ยๆเลยนะ เท่าๆกันนะ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดเราเอา ห้า ชั่วโมงนะครับ ไปทำอย่างเดียวเลยนะครับ เราก็จะได้ปึ๊บเลย พอมองเห็นภาพใช่ไหมฮะ ห้า อย่างกับ หนึ่ง อย่างนะครับ สิ่งเนี้ยถ้าเราทำห้าอย่างเนี่ย เราก็จะเหมือนพื้นๆทั่วไปนะฮะ ใครๆก็ทำได้ ดีกว่าก็ไม่ได้ดีกว่าสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเรา เอา ห้า ชั่วโมงต่อวันของเราเนี่ยไปทำนะครับ วันหนึ่งก็ขึ้นมาขนาดนี้นะครับ นี่คือการ พลังของการโฟกัสนะครับ และถ้าเราทำทุกวัน ปุ้ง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  โอ้โห เป็นไงฮะ เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังโฟกัสนะครับ ว่าจะทำเงินล้านให้ได้ แล้วก็จะทำให้ดูนะครับ โอเค เจอกันที่เงินล้าน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ